ในโลกที่เต็มไปด้วยความฝันและเป้าหมาย หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเรายังไม่ถึงจุดที่ต้องการ หรือเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีกว่านี้ได้อย่างไร สำหรับพอดแคสต์นี้จะมาสรุปหนังสือ Manifest เจ็ด ขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่ปรารถนา หนังสือที่จะช่วยให้คุณค้นพบศักยภาพในตัวเองและดึงดูดสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิต สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Weekly Book หนังสือประจำสัปดาห์ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับเก่ง Productive Girl ค่ะ หนังสือที่นำมาสรุปวันนี้นะคะ ก็เป็นหนังสือ Manifest นั่นเอง หลายคนอาจจะเคยเห็นตามโซเชียลมีเดียมาบ้างแล้ว มาอันดับแรกเรามารู้จักผู้เขียนกันก่อนนะคะ ก็คือคุณล็อกซี่นาโฟซี่เนี่ย เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาตนเอง แล้วก็โค้ชด้านการใช้ชีวิตที่มีชื่อเสียงนะคะ เธอได้รับการยอมรับในฐานะผู้นำทางด้านการช่วยเหลือผู้คนในการค้นพบความสุข แล้วก็ความสำเร็จผ่านการฝึกฝนการพัฒนาตนเองโดยเฉพาะในเรื่องของการดึงดูดพลังบวกหรือว่า Manifest นั่นเอง ก่อนที่จะกลายมาเป็นนักเขียนแล้วก็โค้ชเนี่ย เธอต้องเผชิญกับความท้าทายในชีวิตมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับความรู้สึกไม่มั่นใจในตนเอง ความเครียดรวมถึงปัญหาสุขภาพจิต ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ผลักดันให้เธอค้นพบการพัฒนาตนเอง ชีวิตของล็อกซี่นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญก็คือเมื่อเธอเนี่ยเริ่มศึกษาวิธีการสร้างพลังบวก แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตผ่าน เจ็ด ขั้นตอนหรือที่เรียกว่า Seven Steps to Manifesting ค่ะ ซึ่งก็จะได้กลายมาเป็นเนื้อหาหลักของหนังสือเล่มนี้ นอกจากนี้เนี่ยล็อกซี่ก็มีผลงานเล่มที่สองที่มีชื่อว่า Manifest Dive Deeper ซึ่งเป็นภาคต่อของ Manifest เล่มแรก สำหรับเล่มนี้นะคะก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด เจ็ด บทหรือว่า เจ็ด ขั้นตอนในการ Manifest ประกอบด้วยขั้นตอนที่หนึ่ง การมองภาพให้ชัดเจน สอง ขจัดความกลัวและความกังขา สาม ปรับพฤติกรรม สี่ เอาชนะบททดสอบของจักรวาล ห้า โอบรับความสำนึกรู้คุณ หก เปลี่ยนความริษยาเป็นแรงบันดาลใจ และ เจ็ด ไว้วางใจในจักรวาล เรามารู้จักความหมายของการ Manifest ก่อนก็คือ Manifesting เนี่ยคือความสามารถในการสร้างชีวิตที่สมปรารถนา หรือความสามารถที่จะดึงดูดสิ่งใดก็ตามเข้ามาในชีวิต และทำให้เรากลายเป็นผู้เขียนเรื่องราวของตนเอง ถ้าให้อธิบายในแง่ของวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คือควอนตัมฟิสิกส์เขาได้สอนว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจากพลังงาน สิ่งที่แบ่งแยกความแตกต่างของสิ่งต่างๆนั่นก็คือคลื่นความถี่และความหนาแน่นของอะตอม และกฎของแรงดึงดูดก็ระบุว่าสิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกัน ดังนั้นคลื่นความถี่สูงก็จะดึงดูดคลื่นความถี่สูง สำหรับคลื่นความถี่ต่ำก็จะดึงดูดคลื่นความถี่ต่ำ ความคิดอารมณ์และความรู้สึกของเราก็เป็นพลังงาน ดังนั้นเราสามารถดึงดูดคลื่นความถี่ที่เราส่งออกไปกลับมา สำหรับคลื่นความถี่ของหนังสือเล่มนี้ก็คือ High Vibe แล้วก็ Low Vibe ซึ่ง High Vibe เนี่ยจะประกอบไปด้วยความรัก ความสุข ความเมตตา ความมองโลกในแง่ดี ความหวังและความมั่นใจ ส่วน low ไว้เนี่ยก็คือความกลัว ความชิงชัง ความโกรธ ความเศร้า ความวิตกกังวล ความรำคาญ รวมถึงความเฉยชา ต่อมาก็คือความแตกต่างของการ manifest กับการใช้กฎแรงดึงดูด การใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยก็คือการคิดถึงสิ่งที่เราปรารถนา แต่ว่าการ manifest เนี่ยจะเป็นการคิดหรือว่าจินตนาการ ออกแบบความฝันให้เฉพาะเจาะจง แล้วก็ลงมือทำเพื่อให้เกิดความฝัน เรามาเริ่มขั้นตอนแรกของการ manifest นะคะ ก็คือการทำให้ตัวเองอยู่ในสภาวะที่สงบผ่อนคลาย จากนั้นก็ให้มองภาพให้ชัดเจน ออกแบบความฝันให้เฉพาะเจาะจง แล้วก็จินตนาการถึงคนที่เราอยากเป็น โดยการใส่ความรู้สึกของเราณตอนนั้นลงไปด้วยนะคะ เมื่อนึกภาพเสร็จแล้วก็ให้นำภาพเหล่านั้นออกสู่โลกความจริงโดยการทำ Vision Board ซึ่งผู้เขียนเนี่ยเขาก็มีวิธีการทำง่ายๆก็คือ หนึ่ง ให้เราสร้างบรรยากาศอย่างเช่นการจุดเทียน การเปิดเพลง หรือว่าการทำสมาธิ สอง เลือกสื่อที่จะใช้ทำ Vision Board อย่างเช่น กระดาษการ์ด หรือสี หรือว่าภาพตัดแปะ สาม ให้กำหนดเวลาที่จะทำให้เกิดขึ้นจริง อย่างเช่น หนึ่ง ปีข้างหน้า ห้า ปีข้างหน้า สี่ ลงมือทำ Vision Board ของเราโดยใส่ความรู้สึกลงไปด้วย ห้า แบ่ง Vision Board ออกเป็น หก ส่วนได้แก่ การพัฒนาตนเอง ความรักและความสัมพันธ์ หน้าที่การงาน เพื่อนและครอบครัว บ้านหรือที่อยู่ รวมไปถึงงานอดิเรกหรือสิ่งบันเทิง และขั้นตอนสุดท้ายก็คือเก็บ Vision Board ของเราไว้ในที่ปลอดภัย แล้วก็ตั้งเวลากลับมาดูอีกครั้งค่ะ สำหรับหัวข้อต่อมาก็คือเป็นการปรับพฤติกรรม คือเขาบอกว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคของการ manifest ก็คือความกลัวแล้วก็ความไม่มั่นใจ สองสิ่งนี้เนี่ยอาจจะเกิดจากการเลี้ยงดูในวัยเด็กแล้วก็สภาพแวดล้อมของสังคม วิธีแก้ไขก็คือให้เราลองสำรวจความกลัวหรือว่าความไม่มั่นใจที่เกิดขึ้นโดยการเขียนมันออกมา ทำความเข้าใจแล้วก็ตระหนักรู้ในสิ่งเหล่านั้น และต่อมาเนี่ยก็ให้จัดการความคิดรวมถึงระวังภาษาที่เราใช้ในแต่ละวัน เพราะว่าความคิดแล้วก็คำพูดเนี่ยมันจะส่งไปยังจิตใต้สำนึกของเรา สิ่งที่เขาให้ทำก็คือเวลาเราจะพูดอ่ะให้พูดสิ่งที่เราต้องการ ไม่ใช่พูดสิ่งที่เราไม่ต้องการ ยกตัวอย่างนะคะ สิ่งที่เราไม่ต้องการ อย่างเช่น ฉันไม่อยากเป็นหนี้ เห็นได้ว่าคำที่เราไม่ต้องการก็คือคำว่าหนี้ ดังนั้นให้เราเปลี่ยนจากคำว่าหนี้หรือว่าประโยคนั้นนะให้กลายเป็นฉันอยากมีอิสรภาพทางการเงิน หัวข้อหรือว่าใจความสำคัญหลักของการ manifest อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการรักตัวเอง การรักตัวเองเนี่ยก็จะเป็นพลังขับเคลื่อนของการ manifest ได้เป็นอย่างดี ซึ่งมีวิธีดังนี้ค่ะ หนึ่ง มีความตระหนักรู้ในตนเอง อย่างเช่นการตั้งคำถามกับตนเองว่ามีสิ่งใดที่ฉันควรทำหรือสิ่งใดที่ฉันจะไม่ทำ สอง ความเคารพความรู้สึกของตนเองโดยการสะท้อนความรู้สึกในแต่ละวัน อย่างเช่นการเขียนไดอารี่ประจำวันอย่างนี้ก็ทำได้ สาม ใส่ใจอนาคตโดยการทำปัจจุบันให้ดีที่สุด รวมไปถึงสร้างสมดุลระหว่างสิ่งที่ต้องการในวันนี้ กับสิ่งที่ตัวเราในอนาคตต้องการในวันพรุ่งนี้ ขั้นตอนสุดท้ายสำหรับการ Manifest นะคะ ก็คือเชื่อในสิ่งที่คิดแล้วก็ให้เวลาของมันทำงาน หลังจากที่เราได้สร้างภาพฝันเสร็จนะคะ สิ่งที่สำคัญต่อมาก็คือการอดทน การปล่อยวางไม่ว่าจะเป็นการปล่อยวางความกลัว การปล่อยวางความอิจฉาริษยา ปล่อยวางความรู้สึกที่ต้องการการควบคุมค่ะ เพราะว่าเมื่อเราไว้วางใจในตัวเองแล้วก็จักรวาลนะคะ ก็จะทำให้การ Manifest เกิดขึ้นนั่นเอง สรุปการ Manifest ง่ายๆนะคะ ก็คือ หนึ่ง ให้มองภาพให้ชัดเจน ต่อมาก็สร้าง Vision Board ขจัดความกลัวและความไม่มั่นใจในตนเอง ปรับพฤติกรรม ปรับความคิด ปรับการพูดนะคะ และสิ่งสุดท้ายก็คือการอดทนรอให้เวลาของมันทำงาน และอยากจะสรุปอีกครั้งนะคะว่าการ Manifest เนี่ยไม่ใช่การใช้พลังหรือว่าเวทมนต์นะคะ แต่เป็นการนำแนวปฏิบัติเพื่อการพัฒนาตนเองในการใช้ชีวิต ช่วยให้เราตระหนักรู้ในความคิดหรือว่าความสามารถของตนเอง แล้วก็ปลดปล่อยศักยภาพนั้นออกมา แก่นหลักของการ Manifest เนี่ยก็คือการเห็นคุณค่าตนเอง ความเชื่อในจิตใต้สำนึกว่าเราสมควรได้รับสิ่งนั้น แล้วก็ความสามารถในการรักตนเอง สำหรับเนื้อหาที่สรุปในวันนี้นะคะ ก็อยู่ในหนังสือ Manifest เจ็ด ขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่ปรารถนาของ Roxy Nafosi ไม่ว่าคุณกำลังจะมองหาความสำเร็จในอาชีพ ความสัมพันธ์ที่มีความหมายหรือความสงบสุขในจิตใจ หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะช่วยให้คุณค้นพบศักยภาพในตนเอง แล้วก็ดึงดูดสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิต สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ